ชอบไหมครับ ชอบเพลงเหรอ นี่มันต้องแบบนี้ <laughs> น่ารักมากนะทุกคนเลยอ่ะทีนี้มีเพลงต่อไปที่อยากจะมอบให้ การที่จะมาสมุทรปราการเนาะไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่นานๆจะได้มาทีเคยมาแสดงลิเกอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ได้มาหาทุกคนทั้งทีเนาะอยากจะเอาคาถาของตัวเองเนี่ยมาเป่าใส่คนสมุทรปราการสักนิดหนึ่งนะฮะ ไปฟังเลยดีกว่ากับเพลงคาถามหานิยมฮะ เผื่อว่าจะมีใครตามกลับบ้านไปบ้างนะฮะ โอ จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ บุญเกื้อหนุน นำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา ขอบคุณครับ โอ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขออนุญาตวางของนะ ดูท่าแล้วน่าจะมีคนโดนคาถาแล้วหนึ่งคนนะฮะ โอม จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้ มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ